อาจารย์มองว่าเราต้องใช้อาเซียนเป็นเกราะกำบังของเรานะครับ เราอย่าไปเจรจาเดี่ยวๆกับโดนัลด์ทรัมป์บ้าอำนาจนะครับ เราต้องเอาอาเซียนไป10ประเทศไปเจรจา เอากรอบอาเซียนไปเจรจา เอาสปิริตของอาเซียนไปเจรจา เอาจิตวิญญาณของอาเซียนไปเจรจาอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเราผลักดันอาเซียนจัดตั้งอาเซียนเรานะครับเป็นคนผลักดัน เพื่อใช้กลไกนี้ครับไปเจรจากับมหาอำนาจและตอนนี้มีโครงสร้างอาเซียนบวกสหรัฐอาเซียนบวกจีนอยู่แล้วถ้าจะมาปักธงเซ็นสัญญาที่เรียกว่า political document ที่ยื่นให้เราตั้งแต่ที่สหประชาชาติแล้วนะครับ ก็ได้ครับแต่ว่าถ้ามันไม่มีอะไรที่สุ่มเสี่ยงมากนักนะครับจริงๆมันมี 2-3 ข้อที่ต้องเจรจาก่อนลงนาม นะครับก็เซ็นในกรอบนั้นนะครับแล้วอีกกรอบนึงก็ให้จีนนะครับมาเซ็นในลักษณะเดียวกันจะได้ไปบีบกัมพูชาด้วยก็เป็นกรอบอาเซียนบวกจีนนะครับแล้วถ้ามาเลเซียอยากจะยกระดับตัวเองก็เอาทั้งบวก สหรัฐบวกจีนมาเป็นบวกเวทีเดียวกันเลยก็ได้ทั้งสองชาติก็ยืนหยัดว่าจะช่วยกันกดดันไทยมาเลเซียไทยกัมพูชาให้ตกลงหยุดยิงก็ได้นะครับ เราก็รับไว้นะครับแต่ว่าเรามีเงื่อนไขอยู่แล้วนะครับรัฐมนตรีไทยบอกว่าต้องถอนกำลังถอน กู้ทุ่นระเบิดเอาคนกลับไปปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ4ข้อเนี่ยครับเพราะฉะนั้นก็เราก็ใส่กันไปก็ได้นะครับว่า เวทีอาเซียนช่วยเจรจาเราหน่อยก็อย่าให้เป็นเรื่องไทยเผชิญหน้าสหรัฐไทยเผชิญหน้าจีนอย่าให้มาเลเซียนะครับลงมาเล่นในฐานะส่วนตัวบางครั้งมันก็งงๆอยู่ฮะคุณพัชระครับบางคนคิดว่ามาเลเซียอยู่ในฐานะอะไรประธานอาเซียนหรือว่าเพื่อตัวเองครับ
ก็เนี่ยแหละแล้วทำไมการทูตเราไม่ทักท้วงสักทีไงว่าเอ้ย อันวาคุณมีผลประโยชน์ไม่ใช่เหรอคุณมาในนามประธานอาเซียนเนี่ยเฮ้ยคุณเป็นกลางจริงหรือเปล่าผมได้ยินข่าวว่าคุณมีประโยชน์อย่างนี้มันแถลงตีแสกหน้าไปประชาคมโลกแบบนี้ไม่ได้เหรอ
ถ้าพูดอย่างนั้นจะถูกใจคนไทยมากเลยครับ แล้วก็คนไทยก็จะสนับสนุนเต็มที่เพราะคนไทยรู้อยู่แล้วว่าภาคใต้เขาก็ไม่ตรงไปตรงมานะครับเรื่องหยุดยิงครั้งแรกก็ไม่ตรงไปตรงมายังมีคนถอดภาษากายการยืนการเดินการเอื้อให้กับกัมพูชานี่ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าใช่ครับเราถ้าพูดอย่างนั้นไม่ได้ก็พยายามเตือนสติเขาว่าให้ทำตามกติกาอาเซียนนะครับให้ทำตามสปิริตหรือจิตวิญญาณที่คุณพัชระพูดเมื่อสักครู่นี้ครับว่าอาเซียนไม่อยากให้ใครมาแทรกแซงเลย นะครับแล้วก็อาเซียนก็จะเป็นแกนกลางเป็นฮับนะครับ เป็นจุดศูนย์กลางในการพูดคุยกับมหาอำนาจนะครับและอาเซียนก็มีเขาเรียกว่ากลไกอยู่แล้วนะครับก็ใช้กลไกเหล่านี้แล้วก็ไปกระตุ้นความรับผิดชอบของมาเลเซียก็ได้นะครับแล้วก็บอกสหรัฐด้วยนะครับว่าเราไม่สามารถไปเจรจากับสหรัฐโดยตรงสหรัฐจะมากดดันเรา ก็ได้แต่ว่าถ้าจะมา พูดคุยกันในอาเซียนเราไม่ได้เป็นประธานอาเซียนนะครับปีนี้ นะครับเพราะฉะนั้น
อา
มาเลเซียสหรัฐต้องคุยกับมาเลเซียสหรัฐต้องคุยนะครับกับประธานอาเซียนจีนต้องคุยกับประธานอาเซียนแล้วประธานอาเซียนเนี่ยต้องจัดเวทีให้ปักธงจะถ่ายรูปยังไงก็แล้วแต่นะครับ
อืม อืมอืมทีนี้ประธานอาเซียนเนี่ยเฮ้ยคุณต้องคุยในนามของอาเซียนกับอเมริกาจะเซ็นไทยก็เซ็นได้กับอเมริกาก็เซ็นไปแต่ขณะเดียวกันคุณก็ต้องไปจัดแบบนี้กับจีนด้วยให้กับพญามังกรเขาด้วยนะครับก็อีกต่างหากก็อีกฉบับหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ก็เซ็นกับอเมริกาก็เซ็นเซ็นกับจีนเราก็เซ็นอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเซ็นกับสหรัฐประเทศเดียวในเมื่ออาเซียนมีกรอบทั้งสหรัฐมีกรอบทั้งจีนคู่ขนานกันไปอยู่แล้ว
เออ เออ
ก็ไม่เสียหายเลยดูดีสินะครับในฐานะประธานอาเซียนถ้าจะดีที่สุดก็ยึดรวมของสองกลไกนี้ในเฉพาะกิจเรื่องกัมพูชาเลยก็ได้นะครับทั้งมหาอำนาจสหรัฐและจีนแต่ถ้าสหรัฐยืนยันว่าจะไม่เอาก็ใช้กติกาอาเซียนเดิมนั่นแหละครับมันไม่มีเหตุผลที่จะไปเปลี่ยนกติกาอาเซียนกติกา
เออ
UN กติกา NATO นะครับกติกา EU มันทำไม่ได้หรอกครับเราอย่าปล่อยเขาทำครับ
อเมริกาก็ win ในเชิงที่บอกว่าทรัมป์ก็บอกว่าเอ้ยเวลาผมเซ็นกับคุณนะไทยกับเขมรผมไม่อยากให้จีนเข้ามาเกี่ยวโอ้ได้เราไม่ให้จีนมาเกี่ยวแต่เสร็จปุ๊บพอเสร็จจากอเมริกาปุ๊บเราก็ไปเซ็นแบบเนี้ยกับจีนแล้วเราก็ไม่ให้อเมริกามาเกี่ยวมันก็ win-win น่ะมันก็อเมริกาก็ได้หน้าจีนก็ได้โอเคไม่เสียนะฮะ ผมก็สนับสนุนแนวทางนี้แต่คุณสีหศักดิ์เขาจะทำแบบนี้หรือเปล่าตอนนี้กลับเข้ามาถึงตรงประเด็นที่บอกว่า
ใช่ครับ
มันมีข่าวว่าคุณสีหศักดิ์เนี่ยตอนไป UN เนี่ยเป็นพระเอก แต่พอกลับมาประเทศไทยกลายเป็นพระรองถูกริบอำนาจไปแล้วไม่เป็นเอกภาพอันนี้จริงหรือเปล่าครับอาจารย์
ความเป็นกังวลของคุณศรีศักดิ์เนี่ยหลายคนสังเกตได้จากการแถลงต่อสภานะครับเสียงก็เปลี่ยนไปจากที่เข้มแข็งเป็นเอกภาพที่สหประชาชาตินะครับ และจริงๆคุณศรีศักดิ์พูดเองนะครับว่า เป็นกังวลเรื่องเกี่ยวกับเอกภาพพูดทำนองนั้นในสภาที่ชี้แจงที่เราฟังกันนะครับ ก็เรียกร้องให้เกิดเอกภาพนะครับแต่ว่าก็ออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าก็คุยกับทางฝ่ายความมั่นคง ทุกวันแต่ว่ามันไม่ใช่จะคุยอย่างเดียวนะครับมันต้องทำงานร่วมกันนะครับตั้งแต่กลับมา ตั้งแต่ที่ประชุมสภาความมั่นคง ฝ่ายความมั่นคงฝ่าย นะครับการต่างประเทศฝ่ายเศรษฐกิจ3ทีมใหญ่ๆเนี่ยนะครับยังมีภาคประชาสังคมอีกทีมหนึ่งที่ขณะนี้ประชาชนก็เผชิญหน้ากันแทบทุกวันอยู่แล้วนะครับทั้งบนสื่อสมัยใหม่ทั้งในพื้นที่จริงการประกอบทีมตรงนี้ในระดับนโยบายในระดับสูงสุดเนี่ย และมีคนนำทัพจริงๆเนี่ย มันจะทำให้เกิดเอกภาพคล้ายๆกับทางฝั่งกัมพูชาที่เขามีแม่ทัพคนเดียว นะครับแล้วก็มีฝ่ายปฏิบัติก็คือนายกรัฐมนตรีแต่แม่ทัพตัวจริงก็คือนายฮุนเซนนั่นแหละครับ พอเราไม่มีนายกรัฐมนตรีก็ต้องลงมาเป็นแม่ทัพชั่วคราวนะครับแต่ก็ทำได้ไม่ทุกวัน นะครับทำได้ไม่ทุกเรื่องนะครับ แล้วก็ทำให้ ทางทีมกระทรวงต่างประเทศก็อาจจะไม่มั่นใจอันนั้นคือประการหนึ่งนะครับการที่สองในการขีดเส้นตายต่างๆเหล่านี้ยังไม่ชัดเจนเลยว่ากระทรวงต่างประเทศเห็นด้วยหรือไม่ นะครับรวมทั้งการ เดินหน้ายกเลิก MOU นะครับถ้าเป็นกระทรวงต่างประเทศเดิมในอดีตนี้เขาไม่เห็นด้วยนะครับ คุณพัชระครับแล้วเขาก็ยืนยัน เคยมีมติครม.ยกเลิกไปแล้วเขาก็คัดค้านนะครับ ไม่เห็นด้วยแล้วคราวนี้ที่ออกมาชี้แจงก็ออกมาในน้ำเสียงที่ว่าไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ
โดยกรมสนธิสัญญาเห็นแล้วนะฮะ
อันนี้ก็ ใช่ครับใช่ครับไอ้นี่มันก็จะไม่ใช่เป็นเรื่องที่เอกภาพไปแล้วนะครับ แล้วก็คงจะสร้างค้วามเป็นกังวลให้กับหลายคนครับ
โอ อาจารย์สังเกตเห็นไหมฮะด้วยว่า นอกจากหมัดเดียวที่คุณสีหศักดิ์ออกไปแล้วตรง UN เนี่ย หลังจากนั้นมาเนี่ยกระทรวงต่างประเทศไม่ได้ออกหมัดอะไรเลยตามในเชิงของกองทัพไม่ว่าจะรวมถึงล่าสุดเนี่ยที่แม้กระทั่งว่า ทางฝ่ายกองทัพผมเชื่อว่าทางกองทัพตัดสินใจแล้วว่าจะเข้าขยับไปรื้อที่หนองหญ้าแก้วหนองจานแล้วเนี่ยนะครับก็ออกหนังสืออะไรต่างๆไปโดยลำพังโดย ต่างๆนี่ไม่ได้มีแนว support มาจากทางกระทรวงต่างประเทศเลยนะว่าจะไปชี้แจงหรือจะเอาอะไรเรื่องพวกนี้ออกไปขยับไปชี้แจงเลยว่าบ้านหนองจานนี่มันอธิปไตยไทย 100% นะ UN ก็เคยอยู่ที่นี่เอาภาพไปฉายโชว์ให้ UN จะได้รู้ว่าบ้านหนองจานนี่อธิปไตยไทย 100% ยังไม่เห็นแนวสนับสนุนอย่างนั้นเลยหรือเปล่าหรืออาจารย์เห็นอยู่
เป็นการภายในคงมีการพูดคุยกันตั้งแต่ เราชี้แจงที่สหประชาชาติสมัชชาใหญ่เพราะว่า ทีมต่างประเทศเราที่นั่นเนี่ยคุ้นเคยกันเรื่องบ้านหนองจานในอดีตมากนะครับที่สหประชาชาติก็ยังมีนะครับ มี ทีมเก่าที่อยู่ที่นั่นนะครับแต่ว่าใช่ครับอย่างเป็นทางการเนี่ยมันต้องเปิดพื้นที่ดำเนินการเชิงรุกกับ สหประชาชาติหลังจากการกล่าวสุนทรพจน์ว่าเรากำลังจะขยับคนออกไปจากพื้นที่เดิมให้สหประชาชาติมาช่วยรองรับนะครับคนเหล่านี้ซึ่งหนีภัยจากการสู้รบตอนนี้หมด การสู้รบแล้วนะครับแต่จะกลายเป็นผู้ลี้ภัยในการสู้รบใหม่นะครับแล้วก็สถานภาพเวลาส่งคืนอาจจะไม่ปลอดภัย ถ้าเกิดเขาได้สถานภาพพิเศษอย่างเช่นได้สถานภาพที่ว่า person of concern ซึ่งก็ไม่ง่ายนะครับแต่ว่าเมื่อได้เนี่ยเขาก็อาจจะมี ที่ไปนะครับการผลักดันก็อาจจะง่ายขึ้นนะครับ แล้วเรื่องเหล่านี้ ทางกระทรวงต่างประเทศก็เคยทำอยู่แล้วนะครับในพม่าก็เคยทำนะครับแล้วก็คนเหล่านี้ก็จะได้มีที่ไปถ้าดำเนินการอย่างนั้นไว้ก่อนเลยนะครับตั้งแต่เดือนที่แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องยากมากนะครับว่าคุยกันแล้วในกระทรวงต่างประเทศหลายคนแต่ว่าไม่เหลือบาความแรงความเข้มแข็งความ มีประสบการณ์ การผลักดันวันที่10ก็จะง่ายขึ้นเยอะนะครับชาวกัมพูชาก็มีทางไป มีที่ไปนานาชาติก็จะคลายความห่วงใยถ้าเราเริ่มผลักดันอันนั้นไม่เกิดขึ้น ชัดเจนนะครับ และทำให้การดำเนินการของกองทัพเนี่ยก็สุ่มเสี่ยงต่อการเผชิญหน้ามากขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถปรับได้นะครับก็อาจจะเริ่มต้น ด้วยการควบคุมไว้ในพื้นที่ก่อนนะครับ แล้วก็เจรจาหาพื้นที่ใหม่กับสหประชาชาติกับนานาชาติให้รับไปในฐานะผู้ลี้ภัยเราไม่ได้เป็นภาคีนะครับ แต่ว่ามีหลายประเทศเป็นภาคีเขาเป็นผู้ลี้ภัยจริงๆนะครับแต่เราเรียกเขาว่าเป็นผู้หลบหนีภัยจากการสู้รบ นะครับแล้วก็มี2จังหวะนะครับการสู้รบแบบเดิม ก็หมดไปแล้วแต่ก็ยังมี หลงเหลืออยู่บ้างกับระเบิดก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับเขมรแดงก็ยังอยู่นะครับ ที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนเหล่านี้ครับที่หนีมานะครับแต่ว่า ปัจจุบันก็อาจจะโดนเรากดดันด้วยก็ไม่ปลอดภัยอีกการ สุ่มเสี่ยงต่อการถูกกักกันนะครับแล้วก็จะมีปัญหาอีกเยอะนะครับถ้าเราไปกักกันเข้าแบบอุยกูร์ นะครับที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเนี่ยสภาพความเป็นอยู่มันก็ไม่ดีครับคุณพัชระครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสหประชาชาตินานาชาติก็ออก นะครับใบกำกับให้เขาได้มีทางออกก็ได้นะครับอันนั้นก็คือการดำเนินการที่เราหวังว่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนที่แล้ว นะครับแต่เวลามันน้อยมากนะครับ แต่ว่าถ้าทำได้เนี่ยก็จะลดแรงกดดันและจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นทีมเดียวกัน
ฮะ
ในการปฏิบัติแล้วก็รวมทั้งเนี่ยครับ วันนี้ก็ต้องแถลง แล้วนะครับถ้าไม่ใช่ท่านนายกออกมาพูดตอบรับทีหลังหลังจากที่แปรปรวนว่าจริงๆเราไม่มีปัญหาเรื่องสหรัฐอเมริกาต้องการ นะครับมานะครับ เพิ่มเติม น้ำหนักให้กัมพูชาและไทยได้หยุดยิงกันเราต้องขอบคุณแต่เราต้องแนะเลยครับ เราต้องสวนกลับไปแนะกลับไปเลยครับว่าขอให้อเมริกาไปคุยกับประธานอาเซียนนะครับไทยไม่มีปัญหา นะครับไทยยินดี
เออ เออ
นะครับ
อา แล้วก็วันนี้สาย
ก็จริงๆ มันมี
วันนี้สายเกินไปไหมที่จะออก statement สักฉบับหนึ่งจากทางกระทรวงต่างประเทศของไทยบอกว่า ประเทศไทยมีข้อสงสัยในความเป็นกลางของคุณอันวาร์ อิบราฮิมเหลือเกินเนี่ยนะฮะออกสักฉบับหนึ่งในวันนี้ ยังถือว่าช้าไปไหมหรือจะน่าจะถูกใจคนไทยอยู่ฮะอาจารย์
แต่จะเป็นไปได้น้อยมากครับไม่ใช่แนวทางของกระทรวงการต่างประเทศเลยนะครับถ้าทำได้ก็คงจะทำเรื่องภาคใต้ไปนานแล้วครับ เรื่องภาคใต้เนี่ย ชัดเจนแจ่มแจ้งมากกว่ากัมพูชาเยอะว่าเอียงกระเท่เร่ขนาดไหนนะครับ
<chuckles> เออเออ
ตอนนี้ที่ปล้นทองหนีไปส่งคืนให้หน่อยก็ได้ครับจะได้แสดงความจริงใจหน่อยนะครับ เพราะว่าหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ครับก็เพียงแต่เตือนสติในภาษาของกระทรวงต่างประเทศแล้วครับว่าเราอยากให้มาเลเซียเนี่ยรักษากติกาอาเซียน
อืม
ที่ไทย
อืม
และก็มาเลเซียร่วมกันและเราต้องเตือนความจำว่าระหว่างมาเลเซียรบ กับสิงคโปร์รบ จริงๆนะครับทำสงครามกับอินโดนีเซียไทยนี่แหละครับ ช่วยผลักดันให้อาเซียนได้ มีกลไกในการยุติ นะครับศึกสงครามระหว่างประเทศเหล่านี้นะครับตั้งแต่50ปีก่อน 1967 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีเรื่องสงคราม นะครับเย็น เรื่องคอมมิวนิสต์แล้วเรานี่แหละครับผลักดันไม่ให้มหาอำนาจไม่ให้คอมมิวนิสต์ไม่ให้สหรัฐอเมริกามายึดพื้นที่ ในบ้านเมืองของเราไม่ให้มาตั้งฐานทัพงั้นก็ขอให้เป็นกลางหน่อย นะครับจะยกระดับตัวเองในโลกมุสลิมก็ไม่ว่ากัน นะครับจะสร้างมรดกไว้หลังจากที่มีอันเป็นไปหลายอย่างก็ไม่ว่ากัน นะครับแต่ขอให้รักษากติการักษา กลไกรักษาองค์กรไว้ครับ เขียนทำนองนั้นก็ได้ครับไม่ต้องพูดตรงๆพูดภาษาทางการทูตแต่ให้หนักแน่นก็ได้ครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าก็ต้องแนะว่า
ครับ
รีบไปจัดเวทีทั้งจีนและสหรัฐให้เราหน่อยก็จะมาแล้วนะครับ แล้วก็อย่า
อืม
ให้ปัดมาทางเราว่าคุณมีหน้าที่นะครับเป็นประธานหมุนเวียนคุณรับไปแล้ว ก็ทำให้ดีครับ
อืม ครับ เอา แม่ยังหวังอยู่กับทูตสีหศักดิ์อยู่นะฮะแหมออกหมัดแรกได้ซะดีเชียวหมัดต่อมานี่เอ๊ะชักจะแผ่วๆซะแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรรอดูฝีมือกันนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จะขยับคน เขมรออกจากบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วเนี่ยต้องอาศัยกระทรวงต่างประเทศในอันที่จริงกระทรวงต่างประเทศควรจะนำร่องให้ก่อนด้วยซ้ำไปก่อนหน้านี้แต่ว่าเอาละถ้าทางกองทัพภาคที่1หรือทางกองทัพของไทยได้ผลักดันในวันนี้วันพรุ่งผลักดันออกไปแล้วก็หวังว่ากระทรวงต่างประเทศก็จะทำงานทัน กับทางกองทัพในประเทศก็แล้วกันนะครับ อาจารย์มีอะไรจะเสริมไหมฮะ
ครับก็ให้กำลังใจครับให้กำลังใจคนทำงานนะครับให้กำลังใจคนที่ นะครับต่อสู้ให้กับเรานะครับแล้วก็ต้องช่วยกันนะครับ อีกไม่นานก็คงเห็นนะครับความคืบหน้าทางใดทางหนึ่งแล้วก็คงต้องแก้กันไปครับคุณพัชระครับแต่ก็ถือว่ามาถูกทางแล้วครับ
อ๋ออีกนิด ครับอีกนิดนึงครับอาจารย์ฮะ ตอนนี้รัฐมนตรีกลาโหมของไทยหายไปไหนหายไปจากซีนเลยนี่นะฮะอันนี้แย่หน่อยนะ
ไม่หายก็กัมพูชายังอ้างอยู่เลยครับ ว่ายืนยันเอกสารนู่นนี่นี่นู่นนะครับยังแต่ว่าใช่ครับก็คงพยายามที่จะ ไปทำงานในพื้นที่จริงๆนะครับซึ่งขณะนี้ก็ต้องเสริมกำลังให้เต็มที่นะครับแล้วก็มีอยู่2คนเท่านั้นนะครับที่สั่งใช้กำลังได้นะครับ ก็คือนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมนะครับในระบบของเรา ก็คงต้องเตรียมตัวครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ดูแล้วเนี่ยยังค่อนข้างผกผันอยู่ครับ
ซุ่มอยู่นะฮะ